พาอีเป๋ามาเล่นทะเลก่อน ไม่มีอะไรทำว่างๆ เที่ยวทะเลจอมเทียนกันนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดี ครึ้มๆนิดหน่อย ไม่มีแดดเหมือนฝนจะตก พาอีเป๋ามาพักผ่อน เป๋าตื่นเต้นใหญ่เลย อะไรลูก ตื้อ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  นิ้ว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  เป็นไงสนุกไหม เป๋า เป๋ากลับมานี่ มาทะเลวันแรกเป็นไง <laughs> ขุดขุดขุดอ่ะขุดดูดิเฮ้ย <laughs> มุดใหญ่เลยมึง ดินเต็มปากเลยดูดิน่ะ ดูลูกกันดิ ดินเต็มปากแล้วมันมุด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 เนี่ย <laughs> มุดเต็มปากเลยดูดิลูก
หนูจะมุดทำไมคะ
ขุดขุดขุดเอาขุดขุดแล้วมีอะไรอยู่ใต้ดินเปล่า
เออนั่นคือเกาะล่าง นะ เกาะล่าง เออ นี่มาใกล้ไปดิ เอาเจอดู
เออสดชื่นจังเลยอะมีเพื่อนมาเพื่อนอีเป๋าหรือเปล่าอันนี้นะ สวัสดีครับสวัสดีครับไม่มีอะไรให้กินเลย
ลมไหมคะ
ไม่มีอะไรให้กินเลย
เอาบักเป๋า
มีอะไรให้เขากินไหมถ้าเอาให้มือมันลงมากินกับมือเลยนะ
ก็จะเอาอะไรล่ะให้
ไม่รู้คืออะไร
เอ๊ะมึงดูมันไปขุดข้างหลัง
ขุดอะไรกัน เป็นหมาหรือเป็นหมูทำไมมุดจังเลยฮะ